ดีเจ Mick.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์น้อย ดั้มซิ่ง อืม เออ พูดละพูดละเออ เปิดหน้ารอๆดิเปิดหน้ารอๆพุ่นแล้ว โอ้โห สวัสดีไปยังทีมงานด้วยนะครับผม โอ้ ฝึกเลย โอ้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  กล้องอาจจะสั่นไปหน่อยครับผม อ่ะคิวต่อไปพี่ทอมมี่ โอ้ ดูหน้าดู ดูคนขับดู ดู ได้จะคิวละ สองเฮ้ เล่นเล่นจากไหน งานเที่ยวบ่หรือว่าจะคิว มีหลอกหน้าเดี๋ยวขึ้นไปน้ำเดี๋ยวขึ้นไปน้ำ ไปไปไปก่อนไปก่อนไปไปเออ อย่าอย่า คันนี้ก็เป็นรถพี่ทอมมี่นะครับผม พี่ทอมมี่สุดหล่อ ทีมงานก็รู้จักแทบทุกคนเลยครับผม เลิกเรียนก็มาหาทุกวันทุกที อย่าดิเหยียบเหยียบเหยียบดิ กูแล้วโอ้ <laughs> เออ เป็นงานทอยงานเที่ยวนะครับผม พรุ่งนี้ทั้งวันโอ้พรุ่งนี้ไม่ได้มาหาเว้ย งานนี้ต้องรอกันนะครับผม มาแต่เช้า
เออนะก็ตอบผู้นี่เมื่อเช้านี่
โอ้
รถเอามานอนพี่เมื่อคืนนี่
เออเออ ใครให้ทีในบ้าน
เออ
รถลุงเป็นไรนี่ ไปดูสองคนนี้ว่า โอ้โอ้โอ้ทำอะไรกัน พี่สองกับพี่ทอมมี่เนี่ยคันนี้ก็เป็นรถร่วงนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> บรรยากาศเย็นๆนะครับผมมาหาทีมงาน คันนี้ก็เป็นรถพี่ทอมมี่ สายด้านสายรอ ใน TikTok นี้ไม่อย่าไปพูดถึงเลยครับผม พี่เขาก็เล่น TikTok อยู่เหมือนกัน ส่วนด้านหลังก็เป็นรถเสียโป้ง ขับโดยพี่สอง รถพี่สอง ยังไม่รู้ว่าเป็น เจ็ด อี หรือ แปด อี นะครับผม ยังไม่ถามเลย คันนั้นน่า เจ็ด อี มั้ง ฮีโน่สมอเงิน งานนี้เทงานปากบ่อนะครับผม เทใกล้ๆ ต่อไปเป็นคิวของ คันนี้ก็ลั่นอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันไม่แป๊ดนะครับผม เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆเนี้ย ทีมงานวันนี้มีรถวิ่งกี่คันวะ สามสี่ห้าหกหกครั้งครับผมกับเออร็อกกี้หม้อก๋วยเตี๋ยว ลุง เออ โอ้มันลมหนองน้องหัน รถเอียงลืมถ่ายตัดเด็ด อู้รถล็อกกี้คันนี้สุดยอด วุดรถอย่างแรง นั่นแหละ รถอย่างแรง <laughs> โอ้
ไทยนะ
เออจุดยังรถแห้งหลายไปลุง
โอ้ย
รถแห้งหลายไป
รถก็ไทยกันออกเลยเว้ย
เฮ้ยขึ้นได้จังไดรถแห้งหลาย <laughs> โอ้ ที่สอง ถอย สุดยอดอ่ะ อู้เมื่อกี้รถติดหลงคันนี้อู้สุดยอดมาก ลืมถ่ายให้ดู โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ